สุดยอดไหมคะ Oh my god เสียวสุดๆ ซินนี่คะ say hello ลูก บีบีหน้าดำหงทอง ซินดี้ ซินดี้จ๋า ซินดี้ say hello ลูก ซินดี้
อีโม่บอกเราไปไปไป
ฮัลโหล ไปแล้วค่ะ Universal กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย See you again next time. ค่ะ Universal Singapore นี่ เรือมาดามอัสกา ก็เจอคนไทยเราเยอะๆนะคะ คนไทยนี้รวย จริงๆ